คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสุรินทร์คือผู้ชายคนนี้แกมารักษาไส้ติ่งและประกอบกับแกเคยมีอาการติดเหล้ามาก่อนแล้วโดนตำรวจวิสามัญคุณผู้ชมฮะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือมันต้องย้อนกลับไปคือนายอภิชัยนี่คือภาพนายอภิชัยที่ถูกตำรวจเขาป้องกันตัวเองยิงตายนะฮะโดยตัวของนายอภิชัยเนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ที่อาการ 9 ชั้น 4อภิชัยเองเนี่ยถูกกระสุนยิงเข้าตามร่างกายเนื่องจากตำรวจอ้างว่านายอภิชัยเองเกิดอาการอาละวาดคุ้มคลั่งแล้วหยิบขวานนะครับจากที่เก็บไว้ในอุปกรณ์ดับเพลิงแล้วจะไล่ฟันคนถึงขนาดที่ว่าตำรวจเข้าระงับเหตุเนี่ยยิงลงพื้นกันแล้วแต่ในระยะอีกประมาณ10 เมตรขวานจะถึงตัวตำรวจตำรวจจึงตัดสินใจยิงฮะเพื่อสยบความคุ้มคลั่ง แต่ขณะเดียวกันในเหตุการณ์นี้แม่ของทางด้านอภิชัยก็อยู่ด้วย แล้วตัวแม่เองเนี่ยค่อนข้างที่จะคาใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าตำรวจทำรุนแรงเกินไปหรือไม่เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งไหนลองเปิดเพจเป็นภาพตำรวจ2 นายหน่อยนะฮะที่เสี่ยงชีวิตเข้าไประงับเหตุแล้วแม่คนตายตั้งคำถามว่าทำรุนแรงเกินไปไหมกับลูกเขาซึ่งมารักษาตัวในโรงพยาบาลแต่วันนี้เดี๋ยวจะให้ฟังความทั้งหมดนะฮะแล้วจะเคลียร์กับช่อง8กลับมาตรงนี้ คุณผู้ชมครับเมื่อคนไข้ถูกตำรวจยิงแน่นอนที่สุดครอบครัวคนตายไหนเปิดภาพครอบครัวคนตายหน่อยสิแม่ผู้เสียชีวิตวันนี้เราได้มีโอกาสเจอด้วยใช่ไหมแม่ปราณีเพราะว่าวันนี้ตัวแม่ปราณีเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็คาใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและถ้าเทียบกับภาพบรรยากาศในโรงพยาบาลเอาขึ้นมาประกอบกันก่อนในจุดเกิดเหตุ
ใช่ฮะ
วันนี้เราถามแม่บอกแม่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วแม่ก็เฝ้าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยคืออย่างนี้ฮะแม่ยอมรับเอาแบบย่อๆเลยคุณผู้ชมฮะมันจะมี2ขยักด้วยกันคือขยักแรกเนี่ยแม่บอกอย่างนี้แม่ปราณีบอกว่าลูกเองก่อนจะมานอนที่โรงพยาบาลลูกอ้วกแล้วลูกมีอาการชักคุณผู้ชมฮะเลยตามรถกู้ภัยเนี่ยไปรับตัวแล้วส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็ให้ยากันชักและที่สำคัญก็คือรอบแรกแม่บอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องลูกโดนตำรวจยิงลูกชักขึ้นมาแล้วขณะที่ลูกชักเนี่ยพยาบาลก็มาให้ยากันชักแม่ก็ไปเข้าส้วมปรากฏว่าแม่ออกจากส้วมมาหลังจากนั้นลูกถอดสายน้ำเกลือ หมอกับพยาบาลก็เลยบอกเฮ้ยมันไม่ได้แล้วต้องย้ายทางด้านของตัวนายอภิชัยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ฉีดยาพอฉีดยาเสร็จคราวนี้ฟังช้าๆนะฮะอภิชัยเนี่ย ก็เลยเหมือนกับสงบแล้วก็หลับ เดี๋ยวขวามือเปลี่ยนภาพเป็นภาพวงตำรวจที่วันนี้เขาเอาตำรวจ2 นายเนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ยเข้ามาด้วย ขวามือเปลี่ยนภาพหน่อยสิ หาภาพอื่นขึ้นมาประกอบหน่อยขวามือให้ดูตำรวจหน่อยเพราะวันนี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกแล้วก็พร้อมกับโรงพยาบาลชี้แจงแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ตำรวจ2นายที่เมื่อกี้ผมขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูร้อยตำรวจตรีอุบลกับ10ตำรวจเอกวรวัฒน์2คนเนี้ยเขาจะให้สาธิตว่าเขาทำยังไง เมื่อกี้ฟังถึงตรงที่ว่าหมอฉีดยาให้เขานอนเขาก็หลับจริงๆฮะแต่พอเขาหลับเสร็จแม่พูดเองนะฮะลูกลุกพรวดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วลูกดึงสายน้ำเกลือแม่ยอมรับว่าตอนนั้นแม่ตกใจแม่ก็พยายามหนีด้วยเพราะกลัวว่าลูกจะอาละวาดแล้วแม่บอกเองว่าแม่เห็นลูกถือขวาน แม่พูดนะฮะนี่ฮะตำรวจเนี่ยเขาฉายสไลด์ให้ดูเลยว่าการเผชิญเหตุเป็นยังไง แม่บอกเห็นลูกถือขวานแม่กลัวแม่ก็เลยวิ่งออกมาหลังจากนั้นมีตำรวจสวนเข้าไปแล้วแม่ได้ยินเสียงปืนคือ4 นัด แม่ยอมรับว่าลูกเคยติดยาตั้งแต่อายุ16แต่ลูกเลิกแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นแม่ติดใจตรงที่ว่าคดีนี้ลูกแม่ไม่ได้ฆ่าใครลูกแม่ไม่ได้ทำร้ายคนป่วยแค่ทำลายข้าวของทำไมต้องวิสามัญลูกแม่ด้วย ฟังเสียงแม่ก่อน
คนนี้เป็นเด็กที่
ก็คาใจและเสียใจสุด
เรารักเคารพครับเป็นเด็กที่
มากๆเลยค่ะ และลูกเรา
ทำชื่อเสียงโดยเฉพาะเรื่องกีฬาครับเป็น
ก็มัน สังคมเขามองไปแล้วว่า
แม่มองว่าถ้าเขายิงนัดเละนัดเดียวก็พอแล้วไหมทำไมถึงต้องยิงถึงสี่นัด
เยาวชนที่เล่นฟุตบอลแล้วก็เป็น มือประตูด้วยจับประตูครับเป็นแชมป์
ค่ะ หรือเอากระสุนยางอะไรก็ได้มีวิธีกว่านี้หน่อย
อบตชุมแสงหลายสมัยครับเพราะเด็กคนนี้แหละครับที่สร้างชื่อเสียงครับแล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสา
กระสุนยางสมมุติว่า
งานทุกงานก็จะช่วยเหลือตลอดเวลาครับวันนี้ก็ได้อำลาจากพี่
อะไรทำให้แม่ทำให้ลูกแม่ไม่ต้องมาถึงแบบนี้นะคะ
อยากขอความยุติธรรมให้ลูกไหมคะ
น้องเราไปท่านก็ทราบข่าวก็มา
คืออยากอยู่ค่ะตอนนี้คุณแม่ก็สูญเสียลูกไปแล้วเนาะ
แสดงความไว้อาลัยครับทาง คุณแม่ปราณีบันเทิงใจคุณครูอมรินทร์
และทีนี้ คุณแม่ก็เสียความรู้สึกที่
ชมพูแล้วก็ คุณยายก็ขอบคุณทุกท่านครับ
สังคมก็มองแม่มาแบบ
ที่เดินทางมาแสดงในวันนี้เป็นอย่างสูงครับ
ไม่มีใครอยากให้ลูก ทุกคนเนาะไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้เลี้ยงลูกเราก็รักลูกคืออยากให้ลูกเป็นสังคม
กับหลังจากที่
เคย
ที่ดี
คารวะศพเสร็จแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านได้ทานอาหารก่อนครับเราจะไว้ทางด้าน
แล้วก็ หากเป็นไปได้อยากบอกอะไรลูกตอนนี้
ถ้าเป็นไปได้นะ
ข้างๆครับทิศตะวันตกครับจะมีสถานที่ตรง
คืออยากจะไปกอดลูก
นั่งทานข้าวหลังจากทานข้าวเสร็จเรียนเชิญบริเวณประรำพิธีครับตรงนี้เป็นจุดที่เราจะทำพิธีครับ
และบอกลูกว่า แม่นะ ฟังแม่ อยากให้ลูกเขารู้เรื่องไม่ต้องว่า
ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน
ไม่ต้องมา อันนี้เขาไม่ใช่แล้วเขา
ครับมาเอาเสื้อได้มีครับมีเสื้อ
คือเขาหลุดไปเลยค่ะเขามองไม่เห็นแม่แล้ว
สะท้อนแสงเนาะเจ้าที่ที่ดูแล รถจอดรถครับหาไฟฉายด้วยอย่างน้อยหนึ่ง
แม่เข้าไปหาเขาไม่เห็นเขาว่า ไม่ต้องมายุ่ง
กระบอก
คุณผู้ชมครับให้ดูสิ่งที่แม่ค้างคาใจหน่อยเพราะแม่อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมย้ำนะแม่ก็ยอมรับว่าลูกแม่ถือขวาน
อืม เนี่ย
สิ่งที่แม่ค้างคาใจมีอะไรบ้างเปิดเต็มจอครับข้อมูลครับ อย่างแรกเลยไล่เรียงหน่อย
ก็บอกว่าลูกแม่ไม่ได้ฆ่าใครตายแค่ทำลายทรัพย์สินหรือข้าวของภายในโรงพยาบาลทำไมถึงขั้นวิสามัญอันที่2ลูกแม่เนี่ยเพิ่งผ่าตัดก็คือป่วยเป็นไส้ติ่งมันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะไปสู้ใครอยู่แล้วกระสุนที่ใช้ก็น่าจะใช้กระสุนยางก็พอไม่น่าใช้กระสุนจริงอันที่3หากเป็นการระงับเหตุทำไมต้องยิงเข้าหลายจุดด้วยเพราะกระสุนที่ยิงในที่เกิดเหตุมีถึง4นัดอันสุดท้ายแม่ไม่เห็นว่าลูกแม่ทำร้ายตำรวจเลยจึงอยากจะขอดูกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลหน่อยเพื่อความชัดเจน
เปิดภาพนิ่งในที่เกิดเหตุที่วันนี้ตำรวจเขากางสไลด์ขึ้นมาให้ดูเปิดทีละเฟรมทีละช็อต เพราะว่าวันนี้ตอนที่ตำรวจเนี่ยเขามาแถลงข่าวคุณผู้ชมฮะเขาก็ได้มีการเอาภาพถ่ายเนี่ยนะฮะในโรงพยาบาลเนี่ยมาเปิดในวงแถลงข่าวแต่น่าสนใจคืออย่างนี้มันมีมุมที่คุณผู้ชมฮะ คือกล้องเนี่ยในห้องที่บอกว่าทางด้านของตัวลูกแม่คือนายอภิชัยเนี่ยนะฮะเอาขวานจะจามตำรวจเนี่ยเห็นบอกกล้องเนี่ยมันไม่ได้บันทึกเอาไว้
กล้องเสีย
แต่มันมีกล้องอกของตำรวจและนี่ก็คือภาพนะฮะที่ตำรวจเขาบอกว่าตอนเข้าเผชิญเหตุเนี่ยมันอยู่ห่างกันประมาณแค่10 เมตร เมื่อกี้แม่บอกแล้วว่าลูกจับขวานแต่ก็ไม่น่าจะยิงลูกแม่จนกระทั่งถึงตายเพื่อความเป็นธรรมนะแม่เราไปเจอคนข้างเตียงของลูกชายแม่มาฮะชื่อว่าป้าคอนป้าควรป้าควรเนี่ยแกนอนข้างเตียงนะฮะของนายอภิชัย ไหนเปิดภาพขึ้นมาสิครับป้าควร ป้าควรวันนี้เป็นคนบอกกับทางช่อง8ว่า คือตัวนายอภิชัยเองเนี่ยน่าจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งเพราะว่าคงจะหิวเหล้าหรือไม่ แล้วที่สำคัญคือความคลั่งของลูกของคุณแม่ดึงสายน้ำเกลือแล้วกระโดดขึ้นไปบนเตียง นึกภาพตามนะฮะเพราะตำรวจเขาไม่เปิดกล้องหน้าอกให้ดูแต่นี่คือพยานปากเอกบอกว่าอภิชัยกระโดดขึ้นไปบนเตียงแล้วบอกว่าพวกมึงเป็นอะไรมากนักเหรอ นึกถึงสภาพคนป่วยทั้งตึกนะฮะอยู่ๆไอ้นี่กระโดดขึ้นเตียงแล้วประกาศบอกมึงเป็นอะไรมากนักเหรอแล้วอภิชัยลูกของแม่เอาขวดน้ำเกลือฟาดลงกับพื้น หลังจากนั้นลูกของแม่เดินไปหยิบขวาน เห็นบอกว่าขวานเนี่ยมาจากตู้ดับเพลิง ตอนนั้นคนป่วยในโรงพยาบาลพากันวิ่งหนีกันอุตลุดหลบอยู่ใต้เตียง คนป่วยบางคนไปหลบห้องแพทย์บางคนหนีกระเสือกกระสนเข้าห้องน้ำเพราะลูกคุณแม่หยิบขวาน ตอนนั้นคุณผู้ชมฮะตัวของทางด้านป้าควรวิ่งเข้าไปในห้องแพทย์ คุณผู้ชม นี่ขวานเห็นใช่ไหมฮะ ป้ายังชี้แจงกับช่อง8ด้วยความเป็นจริงเพราะเป็นคนกลาง ป้าบอกรู้หรือเปล่าลูกคนแก่ในห้องยกมือไหว้มันเลยเพราะกลัวตายฮะ แม่เข้าใจใช่ไหมนี่ไม่ได้ซ้ำเติมแม่นะลูกแม่โดนยิงตายแล้วแต่แม่ต้องฟัง คนแก่คนหนึ่งก้มกราบเพราะกลัวอภิชัยจะทำร้ายความคลั่งอภิชัยยังไม่หยุดเมื่อคนแก่กราบ
ใช่แล้วมันมีภาพวันนี้ฮะที่เจ้าหน้าที่เอาขึ้นสไลด์ก็คือตอนตำรวจไปยืนชี้อยู่หน้าห้องของคุณหมอห้องของพยาบาลที่เป็นห้องเวรน่ะเขาบอกห้องต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้และญาติคนไข้ที่ไปยืนเนี่ยเข้าไปหลบอยู่ข้างในแล้วล็อกประตูเอาไว้แต่ตรงนั้นน่ะประตูมันจะเป็นกระจกปรากฏว่าบางคนเขาบอกว่าที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเห็นว่าอภิชัยมันสบตากับคนที่เข้าไปซ่อนตัวในนั้นมันเอาขวานจามกระจกอีกทุกคนกลัวไปหมดบอกถ้าเกิดมันบุกเข้ามาในห้องนั้นได้ทุกคนตายหมดและตำรวจมาคุณป้าบอกได้ยินเสียงปืนดัง4
นี่ ตาย
นัดขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับเพราะวันนี้ตำรวจทั้งสองท่านบอกเข้าไปถึงมันวิ่งเอาขวานใส่เลยนะฮะตำรวจพยายามยิงลงล่างแล้วถูกไหมฮะแต่ระยะเกือบ10
ใช่
เมตรนี่คุณผู้ชมคือเหมือนกับเกือบจะโดนถึงตัวแล้วนะถ้ามันเคลี้ยงขวานใส่ตำรวจตำรวจก็น่าแหกตายอีกอยู่ดีฮะเพราะฉะนั้นนี่คือพยานปากสำคัญที่เล่าให้ช่อง8ฟังว่าลูกของคุณป้าอันตรายมากสำหรับในโรงพยาบาลฮะ
ตอนแรกพี่อยู่ตรงไหนคะตอนนั้น
อ๋ออยู่เตียง10ค่ะอยู่เตียงใกล้กันกับเขานั่นแหละ
อืม
ตอนแรกอยู่เตียงติดกันกับลูกชายพอดีเขาย้ายไปอยู่เตียง5ล็อกที่1หรืออยู่ล็อก2ไง
ค่ะแล้ว
พอนี้เขาก็โวยวายเขาถอดสายน้ำเกลือออกจ้า
อยู่ดีๆเขา อืม
ถอดสายน้ำเกลือออกแล้วก็หมอก็พูดดีๆกับเขานั่นแหละว่า ถอดสายน้ำเกลือออกทำไมอะไรเงี้ยเนาะแล้วเลือดมันไหลไงเขาจะใส่น้ำเกลือคืนทีนี้เขาก็กระโดดขึ้นเตียงเลย โดดขึ้นเตียงเขาก็โดดโวยวายเอาเก้าอี้อะฟาด
อืม
เข้าของโรงพยาบาลแล้วก็ใช้
ค่ะ
ไอ้เสาใส่น้ำเกลือ ฟาดหน้าของโรงพยาบาลก็พวกนี้ก็พวกพี่ก็พวกพยาบาลพาหนีแอบไปอยู่ในห้อง
อืมพวกพี่ก็วิ่ง
ก็ จะวิ่งไปอยู่ เข้าไปอยู่ในห้อง
ไปอยู่ในห้องไหนคะ
ทีนี้ก็จะในห้อง รักทำความสะอาดของหมออะห้องทำความสะอาดเครื่องมืออะ
อืม อืม
ก็มีกลุ่มหนึ่งใจไปแอบอยู่มีกลุ่มหนึ่งก็ไปอยู่ในห้องพัก
ไปแอบกันอยู่ในนั้น
ของหมอเขาก็ใช้ขวานทุบกระจก เดินทุบกระจกมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมอง
ทุบกระจกห้อง
จกห้องตามห้องจ้าคือมันเปิดไม่ได้เนาะเพราะว่าเข้าไปก็ล็อกกันไงก็เขาก็ใช้
พัก อา
พอเขาเห็นใครมองไปในห้องเห็นมีคนเขาก็ทุบเลย
คือเห็นแววตาใครก็ทุบอย่างเงี้ย
ใช่ก็ทุบไงมันเปิดไม่ได้ไงล็อกกัน
อืมอืมตอนนั้น
นี่พอทุบเสร็จทุบห้องพักหมอเสร็จแล้วมาทุบห้องพอมองมาที่ห้องไอ้ล้างเครื่องมือ
อืม
แกก็เห็นคนอีกมันก็ทุบอีก แต่ว่าเปิดไม่ได้ทีนี้
อืม
ก็พอดีเขาก็เลย
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ช่อง8นำเสนอนี่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเราก็เข้าใจแม่สูญเสียลูกแต่ขณะเดียวกันนึกถึงความเป็นจริงคนป่วยคนแก่ทุกคนหนีตายหลบเข้าไปในห้องเดี๋ยวขึ้นภาพอินเสิร์ตตอนตำรวจเขาชี้ห้องต่างๆหน่อยก็ได้คุณผู้ชมลองนึกถึงคนป่วยไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วอยู่ๆมันมีไอ้บ้าคนหนึ่งหยิบขวานจะไล่ฟันเขาเนี่ยนะฮะ แน่นอนที่สุดเขาก็ต้องหนีและเนี่ยคือประตูที่มันไปไล่ฟันเพราะเขาเข้าไปหลบล่าสุดวันนี้ผู้การสุรินทร์ฮะตั้งโต๊ะแถลงเลยพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณพร้อมกับผอ.โรงพยาบาลสุรินทร์และตำรวจทั้งสองนายเดี๋ยวจริงๆรู้สึกว่าจะมีตำรวจทั้งสองนายด้วยใช่ไหมในวงแถลงเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ
มันจะมีภาพตอนนายตำรวจทั้งสองนายยืนเพื่อสาธิตเพราะว่าท่านผู้การเนี่ยนอกจากท่านจะเปิดภาพนิ่งนะฮะให้เห็นพฤติกรรมโหดร้ายของตัวคนคลั่งรายนี้ที่เข้าไปรักษาตัวแล้วเอาขวานไล่จามคนแล้วเห็นบอกว่าผู้การเองเนี่ยยังได้มีการให้นายตำรวจทั้งสองคนคือผู้หมวดอุบลกับ10ตำรวจเอกวรสันมาทดลองไหนเปิดภาพตอนทดลองหน่อยเอาเต็มจอเลยทดลองอะไรไอ้
ก็คือลักษณะที่แกให้ลองลุกขึ้นยืนดูบอกว่าลองเปรียบเทียบดูซิถ้าเกิดว่าตรงจุดนี้เป็นห้องที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะตอนนั้นเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนและลักษณะการที่บอกว่าเข้าไประงับเหตุเนี่ยคนร้ายมายังไงแล้วยิงยังไงบ้างเห็นบอกเขาอธิบายนะฮะบอกว่า1นัดแรกเนี่ยเป็นการยิงขู่ก่อนนี่ลักษณะแบบนี้ฮะ
มีเสียงใช่ไหมถ้ามีเปิดขึ้นมามันจะมีตอนตำรวจสาธิต2คน
เหตุนี้อยู่บริเวณ ก็เดินเข้ามานะครับ เดินไปตามเมื่อกี้เนี่ย ก็เดินเข้ามาก็พบว่าบริเวณ ที่ cursor ชี้เนี่ยนะครับก็จะมี ผู้ หัวหน้าวอร์ดแล้วก็ พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยอยู่บริเวณนั้นประมาณ20คน ก็ทางเจ้าที่สายตรวจ ก็แหวกฝูงชนตรงบริเวณนั้นไปครับทำท่าให้ดูสายตรวจคนแรกก็แหวกฝูงชนผ่านไป แล้วก็สายตรวจคนที่สองก็เดินผ่านไปปรากฏว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่บริเวณด้านใน นะครับด้านในแล้วก็ พยายามที่เราก็พยายามที่จะเจรจานะครับโดยออกคำสั่งตามหลักยุทธวิธีนะครับให้ผู้ก่อเหตุวางอาวุธลง นะครับแต่ปรากฏว่าทางผู้ก่อเหตุก็ไม่ฟังนะครับไปฟังแล้วก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะครับตรงเข้ามานะครับตรงเข้ามาแล้วก็ จะใช้ขวานนะครับ ฟันไปที่ สายตรวจทั้งคู่นะครับก็พุ่งตรงเข้ามาสายตรวจที่ยืนประชิดคู่อย่างนี้นะครับ ทั้งคู่ก็ ออกคำสั่งไปด้วยแล้วก็ถอยทางไปประมาณ2-3 ก้าวมันก็จะชนสายตรวจด้านหลังที่ต้อยยืนข้างหลัง ก็จะมีสายตรวจอีกคู่หนึ่งคือที่เราเข้ามาเสริมเนี่ยอยู่ด้านหลังอีกคู่หนึ่งก็ถอยไปไม่ได้แล้วเพราะว่าด้านหลังเนี่ยอีก20คนตามที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นนะครับพื้นที่มีแค่นั้นนะครับมันก็จะไปยันแหละ ไปยัน
อ๋อห้องมันแคบ
ใช่
แล้วตำรวจข้างหลังเนี่ยกันทั้งสองท่านเอาไว้มันก็ถอยไม่ได้แล้ว คือเรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะใครถ้าติดตามเรื่องนี้การวิสามัญเนี่ยหรือยิงคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกของตำรวจเขานะฮะเพราะเดี๋ยวถึงที่สุดแล้วตำรวจจะต้องขึ้นศาล คือวันนี้นักข่าวก็มีการถามนะฮะว่ากล้องหน้าอกเนี่ยแต่ท่านผู้การบอกว่าจะต้องเอาไปเปิดในชั้นศาล
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวขึ้นศาลเนี่ยกล้องหน้าอกยังไงก็ต้องเปิดฮะแล้วการยิงคนผมเชื่อว่าตำรวจเนี่ยไม่จำเป็นเขาไม่ยิงหรอกอย่างเหตุนี้เวลาเขายิงเขาซวยด้วยนะฮะเพราะถ้าเขาพลาดเขาติดคุกนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคำอธิบายของตำรวจและพยานทั้งหมดอย่าลืมว่าแม่เองก็หนีนะตอนนั้นลูกจับขวานแล้วแม่หนีออกไปข้างนอกเดี๋ยวขออีกคนหนึ่งได้ไหมก่อนจะเปลี่ยนข่าวสำคัญเอาอีกนิดหนึ่งพยาบาลก็เป็นคนการันตีเหมือนกันว่าลูกแม่เนี่ยคลั่งหนักจริงๆอย่างที่บอกมันออกไม่ได้ตำรวจก็โดนดันอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะมันก็ต้องยิงฮะพยาบาลเล่าว่ายังไง
ครับ ครับ จริงๆพยาบาลคนนี้เป็นคนที่บอกว่าเป็นคนไปเจาะน้ำเกลือให้กับตัวคนตายด้วยนะฮะก็คืออภิชัยเขาบอกตอนไปเจาะน้ำเกลือให้เขาเนี่ยเขาดูมือสั่นๆแปลกๆตอนนั้นเนี่ยคล้ายๆกับคนมีอาการติดเหล้าแล้วอยากกินเหล้าปรากฏว่าเจ้าตัวเองวันนี้คือแกกระทบทางจิตใจด้วยเพราะแกอยู่ในที่เกิดเหตุแกตั้งครรภ์ด้วยนะฮะ
แกกลัวเอาเหรอ
ใช่แกท้องอยู่ด้วยแล้ววันนี้หัวหน้าพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยมันมีผลกระทบกับทางจิตใจเธอด้วยหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นอภิชัยตอนไปเจาะน้ำเกลือให้เพราะเปลี่ยนสายน้ำเกลือให้ใหม่เนื่องจากว่าสายแรกเนี่ยมันตันแล้วเจ้าตัวมีการดึงกระตุกออกเขาก็เลยไปเจาะให้ใหม่พอตอนไปเจาะให้ใหม่เนี่ยเห็นว่าอาการแปลกๆก็เลยย้ายเตียงมาอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์พยาบาลจังหวะนั้นเองเห็นบอกว่าจู่ๆเจ้าตัวเองเหมือนสงบและหลับไปแล้วลุกขึ้นตามนั้นเลยฮะคนที่อยู่บนในที่เกิดเหตุที่บอกว่าเขาลุกขึ้นบนเตียงถอดสายน้ำเกลือออกแล้วขวามือนี่คือเสานะฮะเสาที่ไว้แขวนน้ำเกลือเขาหยิบไอ้เสาเนี้ยขึ้นมาฟาดเหวี่ยงกับคนในพื้นที่ก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นหลังจากเกิดเรื่องเองเจ้าตัวเองบอกตกใจมากตอนนั้นเองทุกคนก็เบียดเสียดเข้าไปอยู่ในห้องแพทย์ห้องหมอกันทั้งนั้น ตามที่บอกเลยถ้าเกิดมันบุกเข้ามาได้เชื่อว่าไม่ได้ตายแค่คนเดียวก็คือไม่ใช่แค่คนก่อเหตุตายกันหมดฮะ
ตายหมด
ใช่นะคะให้น้ำเกลืออยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีปัญหาว่าน้ำเกลือมันตันนะคะพยาบาลก็เข้าไปประเมิน แล้วก็พิจารณาดึงสายน้ำเกลือตัวเดิมอะค่ะออกแล้วก็พิจารณาแทงน้ำเกลือใหม่อะค่ะก็ตอนนั้นคนไข้มีอาการก็คือมือสั่นนะคะก็ได้ประเมินอาการตามที่ท่านผอ.นำเรียนไปอะค่ะก็คือประเมิน ตัวแอลกอฮอล์ withdrawal score นะคะแล้วก็พิจารณาย้ายเตียงมาหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลนะคะ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลต่อไปด้วย
ก็